สิ่งที่เหมือนและไม่เหมือนของปุยเมฆและปลายหมอกพี่ๆทุกคนคิดว่าเรื่องอะไรครับ
ดื้อเหมือนกันค่ะ
โอ๊ย
สิ่งที่ไม่เหมือนคือปลายหมอกเขาจะแบบนุ่มนิ่มส่วนเจเจเขาลุยลุย
ห้ามคนนู้นคนนี้ทำยังไงเจ้เคยห้ามยังไงปลายหมอกห้ามเหมือนกันเดะมากแล้วสิ่งที่ไม่เหมือนก็คือเหมือนกันก็คือปลายหมอกเขาจะเป็นผู้ชายแบบละมุนละม่อมอ่อนโยนแต่เจ้เขาจะแบบว่าชอบเล่นแบบลุยลุย
สิ่งที่เหมือนคือเป็นลูกรักของปื้มทั้งสองคนเหมือนกันค่ะ
ของพี่ๆด้วย
เออสิ่งที่ไม่เหมือนคือปุยเมฆเขาจะชอบสัตว์ใหญ่แบบควายจระเข้ส่วนไปหมอเขาจะชอบหนูแมวกระต่ายอะไร
สิ่งที่เหมือนของลูกผมเหรอ มีความเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกัน
เหมือนพ่อหรือเขาเหมือนกัน
แรงพี่อ้อม
สิ่งที่ไม่เหมือนก็คืออ่าปลายหมอกชอบรถ ส่วนปุยเมฆจะชอบสัตว์
เล่นแรงเหมือนกันปลายหมอกเขาเป็นคนที่แบบอ่อนหวานนะคะแต่ปุยเมฆเขาจะแบบพูดเสียงดังแบบน้าดาวไม่ชอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
ที่เหมือน
ตอนที่เหมือนก่อนนี่สมมติว่าป้าเมย์หนูกบป้าเมย์แล้วนะ
อ๋อนี่เหมือนกัน
อ๋อ เออแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เหมือนปุ้มรู้สึกว่าเขาฉลาดพูดเหมือนกันอะฉลาดจนแบบตอบคำถามไม่ได้อะเช่นจรวดทำมาจากอะไรคะหมามา
มีใครชอบดูคลิปน้องปุยเมฆกับปลายหมอกไหมครับ คอมเมนต์มาหน่อย ถ้าคอมเมนต์เยอะผมจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ
นึกว่าคุณแมนจะเพิ่มอีกสองคน
ไม่ท้องแล้ว